ต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่แปดสิบสอง บทที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานัง บัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุพเพจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัญจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตทาสะสังคโห อนากุลราจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมตุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุนถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสัตตาสมานานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตัปโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจะทัสสนัง นิพพานะสัจจิกริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิริชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธนะ สัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธ โสตถิงคันฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทธวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัตถชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะ ริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัตถปัสสะ อัตตสตังปัสสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตสะ เตทักขิเนยยะ สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสัปปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตา อะมะตังวิไคหะรัฏฐามุทธานิพุติงพุชฌ มานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังมัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภเวสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติธีรา ยัตถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอัตตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปะสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตามะอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสสเวนะมาปรัมมะปะระยะมาอติกิรายะมาปัตตกะ ปัตตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นยคะเหนะมาอากา อาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพะรูปะ ตายะมาสมโนโนคุรุยถาตุเมเหอัตนาวชาเนยยะทะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคระหิตาอิเมธัมมาสัมมตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเห ปัจฉเหยยาทะยัตถาตุมเหอัตนาวชาเนยยะทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปะ สัมปั สัมปัชชวิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิต ชีวิตตมัปปมายุงชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราธะ สุขาวหานิ อุปนียติชีวิตตมัปปมายุมายังชลูชลูปะ นีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน โรกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทธเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสเอ ธัมเมสุจินเนนะทุคติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยะ สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยะ สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยะ สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวินานิจะ อารามารุกขเจตยานินุส มนุสสาพยตัจฉิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมังปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัตถังคิกัง ทุกขูปสมคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเหอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังที่สิ่ง สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถตีตัมปะเหนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสัง หิรังอสังกุปปัง ตังวิธานะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตนะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมัฏฐายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราจะทำ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินนหัง ปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังคัตถันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพรังอหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสระ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราจะปุคครา สังโฆโหตุสมัคโควาอัตตายะจาหิตายะจา อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเลยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานะคาถา ปุญญสิทธานิกัตตัสสะ ญาณัญญานิกัตตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมาณกะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัจจตะเวริโน คือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ อันมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดี และสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวชยุง คือสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปัตถัญจะปปนตุเตสาสาสิสตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจานุภาพ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า พระวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอส่ง ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด